อ anyway, um> ุ้ยอ hey ุ <h <h ้ยโชนแรงนะอยากพี่โฟร์มาใกล้ๆนะครับเพราะไกลๆมองไม่เห็นโอ้โหหลายตัวเอาจริงหลายตัวหลายตัวหนักอึ้งเลยเหรอมันโชนยุบยับยุบยับเลยค่อยๆหน่อยนะครับโอ้โหบอกเลยทุกคน เยอะอุ้ยติดอะไรอะ่ะไม่เคยติดนะนะ่โอ้โหหนามมันตื้นไงนมันก็ไม่ค่อยกระเทาเผาหนุ่มามคุณเห็นปะใช่เพราะว่ามันเป็นหลุมกลางไงเราต้องค่อยๆสาวให้มันแหแล้วมันลงหลุมอีแตม้มดูสิหนึ่งแล้ว บางคนบอกให้รีบสาวเลยบอกเลยว่าสาวรีบสาวเลยออกหมดปลาต้องให้มันเข้าเผาเืีองเดียวนะครับ hmm. น oh. ่ถ้าเรารีบสาวปลาจะหายหมดเลยใช่ไหมใช่มันไม่เข้าเผาไงเพอตัวอื่นมันดิ้นมันกระทุ้งเผาเปิดหมดโอ้โหเยอะนะ โอ้โหทุกคนมาดูตรงนี้มาดูนีเ้ไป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 ตัวน่ารักมากเลยอ่ะพี่ฮะให้พี่ผีดูก่อนไหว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 โอ้โหโอ้ยตัวน่ารักเยอะมากเป็นปึกเลยนะครับไม่พอเมื่อกี้เนี่ยตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะเราจะได้เป็นปลาอะไรบ้างมาดูใกล้ๆอ่ากระแห่ทองนะครับกระแห่ทองกระแห่ทองแล้วก็กระแห่ทอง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 โอ้โห ตะเพียนไก่แหทองตะเพียนส่วนมากจะเป็นตะเพียนกับไก่แหทองนะครับทุกคนอันนี้มีเกมช้ำปนมาด้วยนะใช่เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยล้างแหหน่อยมีชอบอ่ะโุ้ยมีปลาด้วยอันนั้นอ่ะอาลุดเดี๋ยวเข้าไปติดมี นั่นไงก็บอกแล้วแล้วทำยังไงแล้วนะหาเร่องอนนี้จะล้างเมื่อกี้ตรงนี้ดีแหละไม่ใช่ปลาช่อปิชาตุยปลาช่อปิชาตุยนี่ครับทุกคนเยอะมากเลยครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย